ขอความเจริญในธรรม จงมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลาย ปัญหาในวันนี้คงเป็นปัญหาของ ตำรวจหญิง ชั้นประทวนนะฮะซึ่ง เข้ารับการอบรมในโครงการพัฒนาจิตวัดวัดภูแก้วอำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมา แล้วก็มีการถามปัญหามาหลายข้อ ก็เป็น ปัญหาที่ค่อนข้างจุกจิกนะฮะ แต่ว่า เป็นความข้องใจสงสัยทั่วไป คือเราจะไปเจอในที่ไหนก็ตามนะฮะความข้องใจสงสัยในเรื่องเหล่านี้จะมีให้ตอบได้ตลอดเลย บางการนำมาเสนอออกทางวิทยุมันก็เป็นประโยชน์แก่คน ที่สนใจหรือข้องใจสงสัยในเรื่องเหล่านี้อยู่ ก็ต่อไปเธอถามว่า ขอทราบความหมายของชื่อวัดวะภูแก้วนะฮะ วัดภูแก้วเป็นชื่อภูเขานะฮะ ก็ และพระราชสังวรญาณ เป็นผู้เบิกบัตรบุกบุกบุกเบิกสร้างวัดหรือไม่ก็ใช่นะฮะ ก็หลวงพ่อพุธนะฮะแต่ท่านก็ยังมีชีวิตอยู่หรือเปล่าตอนนี้ท่านตายแล้ว จุดมุ่งหมายการอบรมพัฒนาจิตนี้ได้รับการอุปถัมภ์จากหน่วยงานใดของรัฐและเอกชนบ้างนะเป็นมูลนิธิ นะรัฐก็ ส่วนมากก็เป็นคนที่เขาอาสาสมัครมานะฮะรัฐโดยตรงก็ไม่มีหรอก แต่รัฐเขาไม่ค่อยได้คิดเอาเรื่องเหล่านี้ มันเป็นเรื่องนักการเมืองที่ ยังต้องพูดกันอีกนานนะก็อาจจะเข้าใจเนี่ย เพราะว่า เขาไปมองปัญหาทางเศรษฐกิจเนี่ยมากกว่าปัญหาสังคม แต่เขาลืมไปว่าทุกคนเนี่ยเป็นหน่วยของสังคม คือจะเป็นเศรษฐกิจจะเป็นการเมืองจะเป็นการทหารจะเป็นอะไรก็ตามมันมาจากสังคม ทีนี้ถ้าคนในสังคมไม่มีปัญหาแล้วเนี่ยเข้าไปอยู่ในที่อื่นมันก็ ไม่ไปสร้างปัญหา เมื่อเมื่อเมื่อเขามองด้านเศรษฐกิจ เขาก็สนใจห่วงใยในเรื่องเศรษฐกิจถ้าดูข่าวคราวเนี่ย ข่าวคราวจะไม่ค่อยเน้นที่ปัญหาสังคม อย่างเวลาเนี้ยเรารู้สึกเน้นขึ้นมาอย่าง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าเนี่ยทรงปรารภเรื่องยาบ้ากับเรื่องเอดส์ขึ้นมา หรือว่า ประธานองคมนตรีก็ เน้นย้ำเรื่องโรคเรื่องเรื่องยาบ้า หรือคุณอานันท์ปันยารชุนก็ไปเน้นย้ำเรื่องคอร์รัปชันอะไรต่างๆเนี่ย เหล่านี้ที่จริงมันเป็นปัญหาสังคม แล้วก็กระทบกระเทือนเศรษฐกิจกระทบกระเทือนการเมืองแน่นอนแหละ พวกนี้มันโยงกันได้ทั้งหมดมันไม่ใช่ไปแยกส่วนแต่ว่าข้อที่ควรมองก็คือว่า มันมาจากความคิดของคนในสังคม คือเราพัฒนาจิตของคนให้รู้จักคิดคิดได้คิดดีคิดเป็นคิดชอบคิดมีเหตุมีผล แต่สามารถควบคุมความคิดของตัวเองให้อยู่ในทิศทางที่ถูกต้องได้มันก็จบนะฮะปัญหามันก็หมดไป ไม่ไอ้หมดร้อยเปอร์เซ็นต์นะไม่ได้หรอกมนุษย์แต่มันเกิดมาทุกวันเนี่ยนะ แต่เราจะลดปัญหาลงไปได้ เพียงแต่ว่า รัฐเนี่ยมัน คือตัวเองก็ไม่ไม่ได้สนใจใส่ใจในธรรมะอะไร ก็หายากนะฮะที่ที่จะเป็นเน้นย้ำในเรื่องการพัฒนาคุณธรรมศีลธรรม ตอนก่อนได้ยินข่าวอะไรพรรคการเมืองพรรคหนึ่งไปเข้าอบรมกรรมฐานกับ ท่าน เจ้าคุณราชที่วัดอัมพวันที่เมืองสิงห์ แต่ดูแล้วออกจากจะเป็นแฟชั่นโชว์ไปนะฮะ แต่ถ้าเขาทำได้เราก็อนุโมทนาเขาแต่รูปแบบที่แสดงเนี่ยมันออกจะเป็นแฟชั่นโชว์มากไปหน่อย ก็ต้องรอเวลาพิสูจน์ทดสอบกัน ถามว่าข้าพเจ้าเคยรักกับผู้ชายคนหนึ่งซึ่งเรารักกันมากและจู่ๆเกิดมีปัญหาแตกแยกทำให้เราต้องพลัดพรากจากกัน ซึ่งตัวข้าพเจ้าเองตอนนี้ก็ยังลืมผู้ชายคนนั้นไม่ได้ข้าพเจ้าอยากจะลืมจะต้องปฏิบัติอย่างไรก็ไม่สนใจอ่ะ จะไม่คิดถึงเอางานเอาการเอาเรื่องต่างๆเอาคิดถึงความเจริญก้าวหน้าเอาภารกิจอะไรอะไรเนี่ยให้สติมาอยู่กับตัวไอ้อย่างนั้นเรียกสติมาอยู่กับเนื้อกับตัว คือเราลืมอย่าลืมว่าคนเรามีงานมีภาระมีหน้าที่ที่จะต้องรับผิดชอบ แล้วเราก็ การพลาดพลาดสูญเสียนี่เป็นเรื่องปกติธรรมดาในชีวิตนะผู้ชายคนนั้นก็แสดงเพิ่งเจอ เพิ่งเจอเมื่อเราอายุตั้งยี่สิบแล้วนะฮะ ยี่สิบกว่าไปแล้ว มันไม่ใช่ว่าเจอกันมาตั้งแต่ต้นนี่นะมันก็พลัดพราก ก็เป็นธรรมดานะคนที่เจอก่อนหน้านั้นก็เกิดพลัดพรากมันจะแปลกอะไรกับพลัดพรากคนไปสักคนหนึ่ง แต่บางครั้งบางคราวเนี่ยเราไปให้ความสำคัญกับเรื่องเหล่านี้มากเกินไป ต้องถือว่าเรื่องปัญหาเรื่องคู่รักคู่ครองอะไรเนี่ยคือส่วนหนึ่งของชีวิตมันไม่ใช่เป็นทั้งชีวิต แล้วก็ต้องทำใจได้นะในกรณีที่ไม่สมหวังหรือกรณีที่ผิดหวังนี่ต้องทำใจได้ เพราะว่าการจะไปห่วงใยการจะไปเดือดร้อนวิตกกังวลมันก็ต้องถามว่าเวลาเนี้ยมนุษย์ถ้าหากว่ายังคิดถึงกันจริงเนี่ย มันติดต่อกันง่ายนะมันไม่ได้เหมือนกับสมัยโบราณเนี่ยติดต่อกันง่ายแต่ก็ต้องการจะติดต่อ แต่ปัญหาว่าเขายังมีอะไรต่อเราหรือเปล่าหรอ เขาไม่มีอะไรแล้วทำไมจะต้องไปอะไรอะไรกันนักหนา เรามีเรื่องมีงานมีการมีความเจริญก้าวหน้าในชีวิตของเราจะต้องรับผิดชอบอีกเป็นนั้นมาก ต้องเอาชนะใจตัวเองนะฮะเรื่องเรื่องนี้เป็นเรื่องเฉพาะตัวคน ข้อต่อไปถามว่าทำไมคนเราถึงจึงระลึกชาติได้ทั้งที่เกิดมากันคนละชาติแล้ว ก็ที่จริงเนี่ยฮะ มันมันเรามองย้อนไปในวันก่อนเดือนก่อนปีก่อนปีก่อนก่อนนะฮะ มันก็กลายเป็นชาติก่อนชาติก่อนก่อน เพราะอดีตเนี่ยมันมันไม่รู้มาเท่าไหร่แล้วนะ แต่อนาคตต่อไปจะไปอีกเท่าไหร่ไม่รู้ปัจจุบันมันมีนิดเดียวอะ ปัจจุบันมันสั้นนิดเดียวท่านเองชีวิตมนุษย์เนี่ย เพราะฉะนั้นชีวิตมนุษย์จึงเป็นวัฏฏะคือหมุนวน เมื่อหมุนวนก็แสดงว่ามีอดีตให้เราระลึก ทีนี้ถ้าจิตใจเราสงบเนี่ยเราดูง่ายๆว่าคล้ายๆกับเรา เก็บของเล่นต่างๆไว้ตั้งแต่สมัยเป็นเด็ก แล้วก็ พอวันหนึ่งเราไปรื้อค้นขึ้นมามานั่งดูแล้วเราย้อนถึงอดีตอันนี้คนนั้นให้อันนี้ซื้อที่นั้นอันนี้ได้มาจากนั้นอะไรอะไรเนี่ยเราจะระลึกได้ฮะ ก็แสดงว่า จิตใจเราต้องสงบ แต่ถ้าหากว่าจิตไม่สงบเนี่ย บางทีกินข้าวตอนเช้าวันนึกไม่ได้ตอนเย็นกินข้าวกับอะไรบ้าง พอเมื่อเช้านี่กินข้าวอะไรบ้างยังนึกไม่ออกเลย แต่การระลึกชาติมันก็มีได้หลายวิธีวิธีหนึ่งเนี่ยระลึกโดยกำเนิดซึ่งก็ส่วนใหญ่ก็ไม่เกินหนึ่งชาติ ถึงได้ชาติก่อน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ระลึกแบบสะกดจิตก็เท่าที่ศึกษามาเนี่ยก็ไม่เคยเกินสามชาติ แล้วแนวหนึ่งก็อ๋อก่อนตอนนี้ก็สะกดจิตไปลึกแล้วนะที่สหรัฐอเมริกาได้ตั้งหกสิบกว่าชาติแล้ว แต่ระลึกได้ไม่ต่อเนื่องมันมันไม่ใช่เหมือนกับฟิล์มภาพยนตร์แต่ระลึกแบบภาพสไลด์ คือตัดมาเป็นตอนๆแล้วก็แยกไม่ออกว่า ในรายละเอียดนี่มันเจาะลึกไม่ได้พ่อแม่ชื่ออะไรอยู่ที่ไหนแต่แต่ใดเนี่ยคือคือให้รายละเอียดขนาดนั้นไม่ได้ แล้วระดับของอภิญญาเป็นญาณระดับอภิญญา ของสามัญชนเนี่ยนะฮะแต่ว่าเจริญสมาธิมาจนจนได้บรรลุญาณ ก็ปุเพนิวาสานติญาณเหมือนกันเพียงแต่ว่าการระลึกได้มันจะจำกัดอยู่ในที่ใดที่หนึ่งคือระลึกได้ไม่ตลอดทั้งกระบวน เอ่อพวกนี้จะให้รายละเอียดได้มาก แต่ถามตัวไหนก็ตอบได้นะฮะแล้วท่าน เราคล้ายๆกับเราเล่าประวัติชีวิตเราในปัจจุบัน เราเห็นว่าถ้าวันไหนที่อารมณ์ดีๆสภาพจิตดีจะเล่าได้รายละเอียดเยอะเลย เป็นผลของการปฏิบัติทางจิตคือให้จิตนั้น เป็นสมาธิมีความสงบตั้งมั่นไม่หวั่นไหวไม่มีกิเลสปราศจากกิเลส เป็นจิตที่มีความพร้อมแล้วก็น้อมไปเพื่อระลึกชาติปางก่อนการระลึกชาติได้ก็จะบังเกิดขึ้นในขณะนั้นๆ เพราะที่ค่อนข้างลงตัวแล้วก็ชัดเจนนี่นะ ก็คือต้องระดับอภิญญาขึ้นไป ข้อต่อไปถามว่า อยากจะทราบว่าโยเรมันคืออะไรใช่ศาสนาพุทธอีกนิกายหนึ่งหรือไม่ไม่หรอกฮะ เป็นลัทธิอย่างหนึ่งของท่านเมสึสมะเป็นชาวญี่ปุ่น แล้วก็เมื่อต้องการมาเผยแพร่ในประเทศไทยพวกนี้ทำแบบธุรกิจนะฮะ เราจะเห็นว่าองค์กรเขาจะใหญ่โตขึ้นไปเรื่อยแล้วจะรวยมากเลยเงินมันไหลไปกองอยู่ที่องค์กรตรงนั้น เออซึ่งถ้าถามว่าวัดเรามีลักษณะอย่างเงี้ยไม่มีฮะวัดในในโลกนี้ไม่มีลักษณะนั้น ถ้ามีก็พวกมหายาน และวัดเถรวาทเราก็มีเนี่ยอย่างวัดธรรมกายวัดเดียว ที่มีวิธีการจัดการลักษณะอย่างนั้น เพราะจะรวบรวมเงินไว้ได้เป็นจำนวนมาก มันเงินมากคนก็มากคนมากมันก็เงินมากก็อิงอาศัยซึ่งกันและกัน เขาพยายามที่จะอ้างเป็นอำนาจทิพย์มาจากพระศรีอริยเมตไตร พระศรีอริยเมตไตรนั้นก็มีในฐานะที่เป็นพระโพธิสัตว์ตอนนี้ท่านก็เป็นเทพบุตร อยู่ที่สวงสวรรค์ ถ้าเราจะพบท่านเนี่ยมันโอ้ยมันต้องเรื่องเยอะแยะไปหมดเลย สังสารวัฏยังยาวอีกนานแต่ว่า คนไทยเนี่ยไม่ค่อยชอบปัจจุบันธรรมชาติมนุษย์นะฮะธรรมชาติมนุษย์ไม่ชอบปัจจุบัน คือชอบอนาคต ก็คิดว่ามันจะมันจะดีกว่า พอไปเจอข้าวเป็นปัจจุบันแกก็คว้าอนาคตไปเรื่อยๆนั่นคือธรรมชาติเพราะฉะนั้นแนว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 โยเรเนี่ย มันจะมีเหยื่อล่ออยู่ ข้างหน้า ก็แบบพวกลัทธิพระเจ้าทั้งหลายนะฮะ เห็นว่ามันจะมีเหยื่อล่ออยู่ข้างหน้า แล้วก็เป็นการลงทุนไม่ค่อยมากแต่ว่าได้ผลมาก ก็ตอบสนองความต้องการของมนุษย์นะฮะที่โลภแต่ขี้เกียจ แล้วก็มีการบริหารจัดการมาวิธีการต่างๆแล้วคนเราก็ไม่ค่อยคิดอะไรรอบคอบหรอก อาตมาเคยได้รับนิมนต์ให้ไปปาฐกถาที่โยเรเนี่ยประมาณสามครั้งนะครับ นานแล้ว ตอนนั้นก็ไป จบการศึกษามาจากอินเดียเราก็ยังไม่รู้เพราะว่าตอนเข้ามาเราอยู่ที่อินเดีย แล้วเขาก็มานิมนต์ไปพูดเราก็ไปพูด พอไปจุดหนึ่งที่ฝั่งฝั่งธนน่ะรู้สึกว่าอะไรชื่อสวนผักกาดอะไรเนี่ย เราก็เห็นข้างบน เราก็เห็นว่าพระพุทธเจ้าพระพุทธรูปเนี่ยถูกใช้เป็นเครื่องมือเฉยๆเพื่อหลอกลวงคนอื่นให้เข้าใจว่าเนี้ยคือ ศาสนาพุทธ แต่ว่าเวลาไป นับถือโยเลนะฮะใครแขวนพระอะไรต้องถอดออกหมดแต่เอาพระเขา ก็มีรูปคล้ายๆกับดวงอาทิตย์อะไรเนี่ยนะฮะ นี่ก็คือ ก็พูดยากนะ เป็นลางเนื้อชอบลางยาคือคนก็ชอบเขาอย่างนั้นเราจะว่ายังไง มันเป็นสิทธิตามรัฐธรรมนูญเขาอะ พอถ้าพูดไปก็หาว่าริษยา จริงๆไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเราเลยนะฮะ พูดยากคือปัญหาเหล่านี้ที่จริงพูดยากเรื่องเยอะนะฮะที่พระรู้เนี่ยแต่ไปไม่กล้าพูดพอพูดแล้วก็ถูกด่า แล้วก็หาว่าริษยาเขา กลัวเขาจะได้ดีมีหน้ามีตาอะไรแต่ไหนเนี่ย ทั้งนั้นที่เรารู้ปัญหาเหล่านี้มันไม่ใช่ไม่รู้เราก็ศึกษาเจียงมันมูลมาเราก็ศึกษามอร์มอนมาเราก็ศึกษานะก็รู้ทั้งนั้นแหละ โรมันคาทอลิกก็ทำอะไรที่ไหนยังไงเนี่ยเราก็รู้ แต่ว่าไปพูดไม่ได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งคือพวก แนวใหม่ๆเนี่ยมันจะมาแรงแล้วก็มีคนเยอะมีกระบวนการการจัดการเนี่ยมีเงิน เงินนี่จะมาก <coughs> วันโยเรเวลานี้เราจะไปที่สระบุรีเนี่ยจะเห็นมันใหญ่โตมากเลย แล้วคนส่วนใหญ่ไม่ใช่คนที่สระบุรีเป็นคนจากที่อื่น คนจากที่อื่นก็ไปขึ้นไปให้ความสำคัญแก่ แก่เขาแต่ต้องชมวิธีการจัดการของเขานะ คือเหมาะสมกับยุคสมัย มันก็แนวคล้ายๆกับเด็กเซนเหมือนกัน คือการประกบตัวแล้วควบคุมมวลสมาชิกเอาไว้แล้วก็มีกฎเกณฑ์ต่างๆที่ ก็โน้มน้าววิธีการนะนะวิธีการคือเราจะเห็นว่าชาวบ้านเข้าไปสัมผัสเนี่ย มัน มันง่าย แต่วิธีของพระเราเนี่ยที่จริงวิธีค่อนข้างโบราณนะนะฮะ คือยึดแต่ยึดยึดติดในพิธีแบบโบราณมากเกินไป แล้วก็ทำให้คนรุ่นใหม่เนี่ยมันขาดความสนุกสนานเพลิดเพลิน แล้วก็บางทีก็ไปบีบบังคับอิริยาบถเช่นตรงนั่งแล้วก็ประนมมือนั่งพับเพียบประนมมืออย่างเงี้ยมันขัดแย้งกัน เพราะฉะนั้นวิธีการจัดการของเขาเนี่ยเขา เหมาะสมกับคนในยุคใหม่ แต่ก็ไม่ใช่พระพุทธศาสนาหรอกเป็นเรื่องของท่านเมสุสมะตอนนี้มันถึงรุ่นลูกแล้วเนี่ยฮะรุ่นลูก เพราะนั้นตายกันมาหมดแล้ว ต้องฟังทั้งหลาย ปัญหาในวันนี้ขอยุติไว้ด้วยเวลาเพียงเท่านี้ที่สุดนี้ขอความเจริญงอกงามไพบูลย์ในธรรม จงมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลายโดยทั่วกันสวัสดี